สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันศุกร์ 14 มิถุนายน 2024 นะครับวันนี้วันศุกร์สัปดาห์ที่ 10 เทศกาลธรรมดา ก็เป็นบทอ่านจากคำบรรยายเพลงสดุดีโดยนบุญอัมโบรสพระสังฆราชนะครับ ในหัวข้อบอกความดึงดูดใจของหนังสือเพลงสดุดีแม้ว่าพระคัมภีร์จะอบอวลด้วยพระหฤทัยของพระเป็นเจ้าหนังสือเพลงสดุดียังมีความดึงดูดใจอย่างพิเศษเมื่อโมเสสเขียนประวัติศาสตร์ของบรรพบุรุษชาติอิสราเอลท่านเล่าตรงไปตรงมาอย่างเรียบๆหลังจากที่ท่านได้นำประชากรข้ามทะเลแดงแล้ว เนื่องจากมหัศจรรย์ที่ยังคงตราตรึงอยู่ในความทรงจำของพวกเขาท่านจึงได้ร้องเพลงเฉลิมชัยถวายแด่พระเจ้าแล้วพระองค์ก็โปรดให้ท่านมีความฉลาดหลักแหลมเหมาะสมกับภารกิจที่ยากเกินกำลังซึ่งท่านจะต้องกระทำให้สำเร็จมิเรียมเองก็ถือรัมมนาพาง เร้าใจบรรดาสตรีว่าจงร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงได้ชัยชนะอย่างใหญ่หลวง พระองค์ได้ทรงกวาดม้าและพลม้าลงสู่ท้องทะเลหนังสือเพลงสดุดีมีประโยชน์สำหรับทุกคนพร้อมด้วยอำนาจช่วยให้รอดเราได้ความรู้จากประวัติศาสตร์คำสั่งสอนจากบทบัญญัติคำพยากรณ์จากการเผยพระวจนะการอบรมสั่งสอนจากการตำหนิติเตียนคำแนะนำจากการเทศสอนศีลธรรมทุกคนที่ได้อ่านจะพบการบำบัดรักษาสำหรับความบกพร่องของตนในหนังสือเพลงสดุดีเราจะพบสถานอบรมสำหรับวิญญาณและสนามฝึกคุณธรรมทุกประการพร้อมด้วยการฝึกทุกชนิดซึ่งแต่ละคนจะเลือกเอาชนิดที่ดีที่สุดเพื่อจะช่วยให้เขาได้รับบำเหน็จรางวัลถ้าท่านประสงค์จะอ่านและเรียนแบบ การกระทำในอดีตท่านจะพบประวัติศาสตร์ทั้งครบ ของชาวอิสราเอล ในเพลงสดุดีเพียงบทเดียวท่านสามารถรวบรวมขุมทรัพย์สมบูรณ์ไว้ในความทรงจำของท่านจากบทอ่านสั้นๆเพียงบทเดียวถ้าท่านปรารถนาเรียนรู้อำนาจของกฎหมายซึ่งสรุปได้ ในสายสัมพันธ์แห่งความรักที่กล่าวว่าผู้ที่รักเพื่อนบ้านได้ถือตามบัญญัติอย่างครบถ้วนท่านอาจจะอ่านดูได้ในหนังสือเพลงสดุดีที่กล่าวถึงความรักอันยิ่งใหญ่ของบุรุษผู้หนึ่ง ซึ่งได้ฟันฝ่าอันตรายอย่างเด็ดเดี่ยวเพื่อลบล้างความอับอายจากประชากรทั้งมวลท่านจะพบความยิ่งใหญ่ของความรักมากกว่าการต่อสู้เพื่อแสดงอำนาจข้าพเจ้าจะต้องกล่าวอะไรถึงพระคุณแห่งการเผยพระวจนะหรือเราได้เห็นแล้วว่าสิ่งซึ่งคนอื่นเปรียบเปรยไว้ในคำปริศนา ได้ถูกเผยออกอย่างแจ่มแจ้งแก่ผู้ประพันธ์เพลงสดุดีแต่ผู้เดียวว่าพระเยซูเจ้าจะต้องถือกำเนิดมาจากเผ่าพันธุ์ของท่านตามพระวาจาของพระเจ้าเราจะตั้งบุคคลคนหนึ่งจากร่างกายของท่านไว้บนบัลลังก์ของท่านเพลงสดุดีมิได้กล่าวเพียงว่าพระเยซูเจ้าได้ทรงบังเกิดมาเพื่อเราพระองค์ได้ทรงยอมรับทรมานในกายเพื่อไถ่เราพระองค์ได้สิ้นพระชนม์และทรงกลับคืนพระชนชีพได้เสด็จขึ้นสวรรค์ประทับเบื้องขวาพระบิดาผู้ประพันธ์เพลงสดุดีได้กล่าวทำนายถึงสิ่งที่ไม่มีใครกล้ากล่าวและพระเยซูเจ้าเองได้ทรงประกาศสิ่งเหล่านี้ภายหลังในพระวรสาร ครับพี่น้องก็เราก็ทราบดีเพลงสดุดีนั้นก็อยู่ในพระธรรมเดิมพระธรรมเก่านะครับแล้วก็เป็นบทเพลงที่บรรดาประกาศกบรรดากษัตริย์ได้ใช้ขับร้องเวลาที่ได้รับความสุขได้รับความทุกข์อะไรก็แล้วแต่และเป็นต้นเพลงสดุดีที่แต่งขึ้นในสมัยกษัตริย์ดาวิดนั่นก็เป็นเพลงสดุดีที่มีชื่อเสียงและกษัตริย์ดาวิดเองก็ได้ใช้เพลงสดุดีนั้นตลอดมานะครับเราจะเห็นว่าเพลงสดุดีนั้นก็มีบทบาทมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้มีคุณค่ามีความหมายสำหรับพวกเราจนปัจจุบันนี้ในบูชาขอบพระคุณพี่น้องก็เห็นนะเราจะมีเพลงสดุดีหลังจากบทอ่านที่หนึ่งแล้วในบูชาขอบพระคุณก็จะมีเพลงสดุดีซึ่งเป็นพระวาจาของพระเป็นเจ้านะครับเพลงสดุดีก็ถืออย่างนั้นก็ต้องอ่านต้องรับก่อรับอะไรต่างๆร้องเป็นเพลงการจะเอาเพลงอื่นๆมาแทนนั้นก็เป็นสิ่งที่ทำได้แต่ว่าจริงๆแล้วสิ่งสำคัญกว่าก็คือเพลงสดุดีนั่นคือพระวาจาพระเจ้าคือเหมือนกับบทลำพึงบทภาวนาอย่างนี้ก่อนที่จะอ่านบทอ่านที่สองหรือว่าอ่านพระวรสารนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้พี่น้องเวลาที่เรามีพิธีบูชาขอบพระคุณหรือว่ามิสซาเนี่ยอย่าลืมที่จะนำบทเพลงสดุดีที่เขามีอยู่ให้อยู่แล้วนะครับนำมาแล้วก็มาอ่านมาลำพึงด้วยความตั้งใจเอาใจใส่นะครับสำคัญแล้วเราจะเห็นอีกเวลาที่ไม่ใช่บูชาขอบพระคุณเป็นวจนะพิธีกรรมเท่านั้นทำวจนะพิธีกรรมก็จะมีบทเพลงสดุดีแล้วก็จะมีบทอ่านจากพระวาจาและบทเพลงสดุดีนั้นก็กล่าวถึงความเมตตากล่าวถึงพระพรถึงความรักของพระองค์ที่มีต่อประชากรโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยนั้นก็คือประชากรชาวอิสราเอลและก็ขณะที่เขารอนแรมเร่ร่อนอยู่ในทะเลทราย40 ปีนั้นก็เพลงสดุดีนั่นเองก็ใช้สรรเสริญพระเจ้าใช้รำพึงภาวนาอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราทราบดีนะครับแล้วก็มีผลมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องก็ขอให้เราได้นำเพลงสดุดีนั้นมาแล้วก็มาลำพึงภาวนาด้วยที่เราคุ้นเคยและจะร้องกันอยู่เสมอเราขึ้นมาทีเดียวเราทราบเลยนะครับเพลง จงขอบพระคุณพระเจ้าเพราะพระองค์ พระทัยดีแล้วก็ต่อมักจะต่อไปด้วยว่าความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงนิจนิรันดร์นะครับนี่คือบทเพลงสดุดีความหมายแค่นี้จงขอบคุณพระเจ้าเพราะพระองค์พระทัยดีความรักเมตตาของพระองค์นั้นดำรงนิจนิรันดร์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอให้เราได้ นำเพลงสดุดีนั้นมาเป็นบทลำพึงภาวนาของเราในชีวิตประจำวัน ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด